สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สงกรานต์นะคะ วันนี้วันที่ 14 นะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันไว้นะคะ จะได้หากันเจอเนาะ ก็ห่างหายไป 2 วันนะคะ ก็ต้องขออภัยที่มีการล่าช้า พี่น้องอาจจะรอหวย 2 ตัวอยู่นะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดี ก็มาสวัสดีปีใหม่กับพี่น้องชาวไทยนะคะ ก็ขอให้เล่นสงกรานต์กันด้วยความปลอดภัยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย ทั้งไปและกลับนะคะ พี่น้องท่านใด ที่สนใจอยากจะเข้าสมาชิก VIP รอบนี้ อยากจะ มีโชคมีลาภกับเขา อยากจะเข้ามา เป็น VIP ก็เชิญได้ เบอร์นี้นะคะ พี่น้องแคปได้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนาะ งวดนี้ก็มั่นใจพอสมควร แล้วก็พี่น้องก็อาจารย์ให้ VIP ไปนานแล้วนะ ตั้งแต่ ประมาณ 8 วันผ่านไปที่แล้วนี่แหละ พี่น้องก็คง ไปหาซื้อเลขกันแล้วละ ป่านเนี้ยคง ไม่โดนปิดกั้น ไม่โดนห้ามอะไร เลขของอาจารย์ส่วนมากเป็นเลขคำนวณเนาะพี่น้อง ก็จะไม่เหมือนใคร มันจะไม่เหมือนใครสักเท่าไหร่ อาจจะไม่ไปตรงกับใครรอบนี้ ก็ขอให้ ได้ทุกคน ขอให้มีความสุข ขอให้ได้เงินไหลมาเป็นกอบเป็นกำ อย่ามัวแต่รอดูค่ะพี่น้อง เราก็มีโชคเหมือนเขา เราก็มีสิทธิ์รวยได้นะคะ ใครอยากเข้ามาก็ เริ่มได้แล้ว เป็นวาระที่ดีเนาะ ปีใหม่ที่ดีของไทย เข้ามาเอาโชคเอาลาภ ไม่ใช่ว่าคนเราอ่ะจะเข้ามาเจอกันได้ง่ายๆนะ บุญสมพงษ์กันจริงๆอะถึงจะได้เจอ แล้วก็บุญสมพงษ์จริงถึงจะได้คุยกับอาจารย์นะคะ เข้ามาแล้วก็ท่านใดอยากได้อะไรก็ติดต่อกันเข้ามานะ ตามเบอร์นี้เนาะ อยากจะคุยอยากจะถามเรื่องอะไรก็ติดต่อเข้ามานะคะ แล้วก็ในเพจนะ ในเพจก็จะมีอาจารย์รดาชี้ทางรวย เข้าไปในขีด 3 ขีดแล้วก็กดพิมพ์ ไม่ต้องเว้นวรรค พิมพ์คำว่าอาจารย์รดาชี้ทางรวย ถ้าท่านใดอยู่เมืองนอก แล้วติดต่ออาจารย์ไม่ได้ก็เข้าไปทางเพจนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะเข้าไปดูนะคะ แล้วก็พี่น้องท่านใด อยากจะรู้อะไร อยากจะได้อะไร ก็ให้เบอร์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ YouTube เนี่ยอาจารย์เปิดให้พี่น้องได้คอมเมนต์กันได้ทุกท่าน ไม่มีการปิดกั้นนะคะ อยากซื้ออะไร อยากได้กาแฟลดความอ้วน หรือว่าอยากได้กะปิ อยากได้น้ำหอม หรือว่าอยากได้วิตามิน หรืออะไรก็แล้วแต่ อยากได้สูตรเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิก หรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างเนาะ สูตรโต๊ด แล้วก็สูตร VIP นี่อาจารย์ก็จะให้5หางหรือ6หาง เป็น เต็มที่ก็คือ6หาง ดอกจันสีแดงนะจัดหนักจัดเต็มอยากดอกจันสีน้ำเงินก็จัดตามกำลังทรัพย์พี่น้องจะกลับก็ได้ไม่กลับก็ได้ส่วนมากก็จะออกตรงๆแต่ว่าอยากให้กลับเนาะเพราะว่ามันไม่แน่มันเคยออกกลับตลอดนะแล้วก็หวยตอนนี้ มันเป็นสภาวะผันผวนมาก ออกเบิ้ลออกหามอยู่ตลอดเวลาเบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายอยู่ตลอดเวลารางวัลที่1นะ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เราพูดไม่ได้ เราก็ตามอัตภาพแต่ของเราเรามั่นใจถ้าไม่มีอะไรติดขัดเลขของอาจารย์ส่วนมากออกนะส่วนมากออกอย่างที่พี่น้องเห็นเนาะ ถ้าพี่น้องเข้ามาใหม่ก็จะเห็นว่างวดที่แล้ว6 8 7เนาะก็เข้าหมดนะ รอบนี้อาจารย์ก็เลยให้ตามนี้พี่น้องแคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ท่านใดที่เข้าใหม่ก็ไปย้อนดูนะคลิปอาจารย์ก็จะมียาวๆเลยพี่น้องเราก็มีสอนสูตรด้วยใครอยากได้ก็ไปเรียนเอาเนาะแล้วก็สูตรทำง่ายๆแบบบ้านๆแบบบ้านๆเลยใครก็ทำได้ไม่ได้ย้อนไปตรงนู้นตรงนี้เลยทำง่ายๆค่ะพี่น้องนะใครอยากได้ก็เรียนเอาแล้วก็เข้ามาดู อยากให้ทำอะไรก็ <coughs> อาจารย์ก็จะ ทำให้แล้วก็อธิบายกันเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรล่าง สูตรล่างนี่กระดาษมันหมดนะพี่น้องอาจารย์ก็เลยอันเก่าเลยไม่เห็นนะ มันเป็นสมุดก็ยังไม่ได้เพิ่มใหม่แล้วก็อันนี้ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย อ่ะตามนี้แล้วกันเนาะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ชอบอันไหนก็จัดไปส่วนมากสมาชิกเก่าๆทั้งนั้นจะรู้สูตรกันหมด แล้วก็สูตร หลักร้อยหลักร้อยเนี่ยเข้าได้ทุกหลักนะพี่ไม่ใช่ว่าจะเจาะจงเข้าเนี่ยอย่างเงี้ย เข้าหลัก10เห็นไหมคะ8 7เนาะเข้าหลักหน่วย บางทีแล้วก็ชอบเข้า3ตัวหน้า3ตัวท้ายพี่น้องจัดไปส่วนมากพอ หวยออกปุ๊บทุกคนก็จะขอหลักร้อยก่อนเนาะเผื่อหาซื้อลอตเตอรี่ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นก็งวดนี้ก็ขอให้ปังขอให้รวยขอให้ได้นะ มีสิทธิ์ได้3ตัวตรงนะ VIP งวดนี้อาจารย์มั่นใจเลขสวยจริงๆเนาะอ่ะใครสนใจก็ทักกันเข้ามา เลขวิ่ง อันนี้วิ่งบนนะวิ่ง9วิ่ง7นะรองก็มี0มี1มี6มี2แล้วก็ เติมมาอีก2ตัวก็คือ8กับ3นะคะแคปได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือล่างล่างมี3กับ4นะสวยนะ3กับ4แล้วก็ตัวรองก็8 7 2 5แล้วก็ตามด้วย6 1พี่น้องชอบอันไหนก็ไขว้กันเอาก็ได้นะสำหรับท่านพี่น้องที่ ไม่ได้เข้ามาเป็น VIP กันนะ อ่ะสูตรล่าง สูตร2ตัวอ่ะ2ตัวอาจารย์ชอบเลขล็อก9กับล็อก7เพราะว่า เลือกมาที่แล้วเลือกก็ ล็อก6ล็อก7บน เอากระดาษมันขาดไปอันนี้มันงวดที่แล้วมันออกอะไรอะ ล็อก7ล็อก7ก็คือ8778เนาะอาจารย์ไม่ได้เขียน แต่ก็เข้า ล็อก7เข้าล็อก7ล็อก6เนี่ย ล็อก6ก็จะเป็นหลักร้อยแต่ล็อก7เข้า ล็อก7เข้า พี่น้องก็ได้กันทุกท่านนะเพราะว่า บนเนี่ยที่แล้วเนาะ เข้า3ตัวเลยให้วิ่ง7กับ6เข้าออก6 8 7พี่น้องเข้าหมดเลยนะ คนวิ่งรวยกันแบบสมทบเลยรอบนี้มี9กับ7เนาะ อ่ะหวย2ตัวก็พี่น้องก็ได้กันไปแล้วรอบใหม่คือ9กับ7ชอบอันไหนก็จัดไปนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็มีสูตรของตัวเองแล้วก็พิจารณาเอานะคะ สูตรล่างก็คือ2ตัวล่างสูตร3และสูตร4นะคะชอบอันไหนก็จัดไปเนาะวันนี้ก็จัดมาให้เต็มที่จัดมาให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นสูตรไม่ว่าจะเป็นวิ่งไม่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัวจัดมาให้ พี่น้องที่ติดตามในนี้ไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งสิ้น พี่น้องก็ คัดเอาเนาะเลือกให้ตรงเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าพี่น้อง VIP ไม่ต้องทำอะไร เข้ามาก็ อาจารย์ก็จัดให้เลย6หางเนาะแล้วก็มี3ตัวให้ด้วยแล้วก็มีเลขวิ่งให้ด้วยเนาะก็แล้วก็มีตัวกันให้นิดหน่อยพี่น้องตัวกันก็จัดเอาไปจัดไว้เล่นนิดๆหน่อยๆก็พอเนาะ ขอให้รวยกันเต็มที่รอบนี้มั่นใจอ่ะ แคปไว้นะคะมีอะไรก็โทรติดต่อวันนี้ เป็นวันที่ดี เป็นวันที่นำโชคใครอยากจะเข้ามาเป็น VIP ก็ทักเข้ามา 0624513242 0945985978 เป็นเบอร์นำโชคโชคดีก็จะได้คุยกันดวงสมพงษ์กันเท่านั้นที่จะได้คุยกับอาจารย์ถ้า โชคดีก็เราก็ได้คุยกันเนาะ แล้วก็ใครอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรอยากทำบุญอะไรก็แล้วแต่ทักเข้ามาซื้อของอาจารย์ก็ ได้บุญได้ช่วยอาจารย์เนาะก็ทุกอย่างกะปิพี่น้องสั่งมาได้นะชนิดหวาน ทานกับพวกผลไม้เปรี้ยวๆหรืออะไรก็ได้ทำกับข้าวที่ออกรสหวานแล้วก็มีแบบชนิดไม่หวานก็มีแล้วก็วิตามินซีของอาจารย์แก้อนุมูลอิสระและ ป้องกันโรคพวก เกี่ยวกับ โรคแปลกๆปลอมๆเข้ามาถ้าเราทานวิตามินซีพวกนี้มันจะ ไปสร้างคอลลาเจนคุ้มกันร่างกายของเราเนาะ อ่ะวันนี้ก็ เข้ามาบอก2ตัว2ตัวด้วยวิ่งด้วยแล้วก็หลักร้อยแล้วก็ชุดคัดเล่นพี่น้องชุดคัดเล่นเนาะ เดี๋ยวว่าไม่ได้ดู มาแล้วก็จะบอกให้หมดเพราะว่าอีก2วันก็จะ ได้รับเงินกันแล้วนะคะ ชุดคัดเล่นเนี่ยพี่น้อง มันออกกลับได้นะมันออกกลับได้เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะเล่นน่ะอันนี้ชุดใหม่เนาะออก687นะออก687ชุดใหม่เนี่ยอาจารย์จะต้องทำเปลี่ยนทุกครั้งไม่ คือไม่ซ้ำกันเนาะมันจะเข้าอะไรก็แล้วแต่เราต้องเปลี่ยนหมด เนี่ย เห็นไหมคะ6336ถ้ามันกลับให้แล้วมันก็เลขก็น้อยลงไม่ได้ให้เล่นหมดนะ ไม่ได้ให้เล่นหมดนะคะพี่น้องค่ะ เนี่ยเข้าหมดเลยกลับให้เบิ้ลอะไรก็มี คือ ถ้ามันกลับให้มันก็ได้น้อยเล่นชอบอะไรก็เล่นเลขนั้นนะคะเลขเดียวนะ ถึงจะเรียกว่าชุดคัดเล่นไม่ได้ให้เล่นหมดที่บางคนเข้ามาใหม่ๆโหถึงก็ใส่อาจารย์อย่าเลย โอ้เล่นขนาดนี้ใครๆก็โดนเลือกไม่ตรงก็ไม่โดนนะพี่น้อง ก็ขอให้ฟังกันเนาะอ่ะตามนั้นนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงเนาะอาจจะสงกรานต์ดำหัวผู้ใหญ่ให้พรให้ศีลให้พรเนาะมีของขวัญไปให้ ได้ไปทานข้าวร่วมกันได้ไปร่วมสนุกกันเนาะก็ขอให้มีความสุขภายในครอบครัวทุกท่านนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กัน วันนี้ก็แค่นี้นะคะลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีค่ะ